Ducati 821 วันนี้งานนอนนะครับ พี่เคยใช้ skyrich ยัง
ยังครับแต่ว่าน้องเขารุ่นน้องเขาแนะนำมาเพราะเขาเคยใช้แล้วบอกว่า
อ่ะพี่ลองยกดูก่อน
เรียกว่าเบาหรือหนักอะ
เบา
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ดูแบตเดิมเนี่ยอันนี้แบตเดิมเนาะ
ใช่แบบศูนย์เออเปลี่ยนมาตัวที่สองเลยแต่ว่าเปลี่ยนที่ศูนย์ก็น่าจะ
อ๋อแบตศูนย์แหละถ้างั้นผมนึกบอกพี่ไง821
ต้องใช้กุญแจไหมเดี๋ยวรอแค่ตอนสตาร์ทก็พอ
เดี๋ยวลองตอนสตาร์ทก็พอครับ
เนี่ยมันโอ้12 11 18อะมัน
คือถามว่าถ้าสตาร์ทติดมันก็ไม่เป็นไรแต่เปลี่ยนดีกว่าถ้าคิดว่าจะ
โอ้เออ
คือ play safe ไว้ก่อนครับมันไม่คุ้มกัน
มันเกิน 2 ปีแล้วมัน 2 ปีแล้ว
ใช่ ผมดูจากสภาพแล้วไม่ค่อยได้ขี่มากกว่าผมว่า
ใช่
นี่ยางยังแตกเลย
ใช่ ยังรอเปลี่ยนเพราะว่ายังไม่ไปไหน เปลี่ยนมาก็
เปลี่ยนถ้าพี่ไม่ค่อยได้ขี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแพงหรอกพี่เปลี่ยนแค่แบบ
เปลี่ยน เปลี่ยนเพราะ รอไปทริปอะยังไม่มีทริปก็เลยยังไม่เปลี่ยน นี่ปีนี้ขี่น้อยมากเลย โอ้
นี่คือเปลี่ยนสูตรมาใช่ไหมพี่
เออ ใช่
ขันแน่นปักเลย แน่นไป
ที่ศูนย์นั่นแหละ
821ไม่เหมือนใคร
จริงเหรอ
เปลี่ยนลำบากพี่
ใส่เวลาจ้ำสายก็ยากใช่ไหม
จริงๆไม่ยากพี่821ถ้าจำพี่มานี่เผื่อพี่ดูไว้ประดับเป็นความรู้
เออสมมติ
ถ้าพี่บอกว่า
แบบว่าจ้ำ
ฉุกเฉิน
สตาร์ท
jump start พี่ถอดแค่ตัวที่ผมกำลังถอดเนี่ยหกเหลี่ยม2ตัว
ข้างๆนี่เหรอ
เนี่ยขั้วบวกมันอยู่นี่พี่ นี่คือขั้วบวก
อ่าฮะ
พี่เอาบวกคีบนี่แต่ว่าข้อควรระวังก็คือพี่ดูสังเกตช่องเห็นไหม
ใช้ jump start รถยนต์ได้ไหม
ได้ครับแล้ว821อ่ะพี่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะน็อตอ่ะ
อืม
น็อตตัวนี้เป็นน็อตพิเศษ เนี่ยที่ผมกำลังถอดเนี่ยขั้วบวกเพราะว่าถ้าใส่ ที่ไม่ใช่ของมันอ่ะ มันจะไขยากมากเพราะตัวนี้มันจะเป็นเดือยยาวมางี้
อืม อันนี้ไลฟ์เหรอ
ป่าไม่ได้ไรพี่ผมทำช่อง channel YouTube อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวมีเพจแล้วก็พี่ไป subscribe ดูได้ครับ
อืม
ไว้ประดับความรู้อย่างเงี้ยผมคุยกับพี่เนี่ยมันก็
อันนี้ถ่ายอยู่เหรออ๋อเหมือนแบบไลฟ์แบบของแบบใช้เป็นเดี๋ยว YouTube
ถ่ายอยู่พี่ เลียวเลียวเลย
อ๋อเดี๋ยวไปดู YouTube อีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วผมไปตัดต่ออีกทีนึง
อืม
คือผมถ่ายแบบเรียวๆเลยไงว่า
ทำเดียวจะได้
เราคุยอะไรกันกับลูกค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
ของจริง อ่า
รถคันนี้เจออะไรมา มีปัญหาอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
โอเค
อย่างเงี้ย821ผมถ่ายยากแล้ว
เออมันเก่งหนักนะ
เนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจผมยัง
ทำงานทีเดียวได้สองอย่างนะ
จริงๆผมถ่ายไว้เป็น ไดอารี่หรือไม่ก็ ให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่เขาไม่สามารถจะ
ทำเผื่อเขาทำเอง
ใช่ผมก็ทำเองแล้วเอ้ยมันถอดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้มุมกล้องดีเดจนขนาดว่าเข้าใจ
อืมอืมอืม
แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรให้เขาดูเลยพี่
ไม่มีไง โชคดีด้วยนะวันนี้ผมล้างพื้นด้วยนะ
เอาเหรอ อุ้ยไม่เป็นไรพี่ผมลุยมาเยอะแล้วพี่
ไม่แค่บอกว่าปกติมันจะมีฝุ่นเยอะกว่านี้เยอะ
ปกติมันจะสกปรกกว่านี้เยอะใช่ไหม
เออพอดีผมเอารถออกแล้ว
นึกไงไม่รู้ล้างพื้นดีกว่า
ไม่คันเนี้ยมันเพิ่งล้าง เพราะก่อนที่คุณมาเปลี่ยนนะผมก็เอ๊ะเอาไงว่าล้างไปเลยดีกว่า
ฮะ เอ้ย
แล้วก็ล้างพื้นไปด้วยก็เลยสภาพ
เนี่ยอย่างเงี้ยมุมกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าแต่ก็ บางทีก็พูดไปเรื่อยพี่มีน็อตตรงเนี้ย3ตัวนะ
อืม อืมอืม อืม
เนี่ย ตัวเล็ก ตัวนี้
ตัวนี้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูนะ <laughs>
โอ้โห
อะไรเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งเห็นไหมมันลองแผ่นชาร์จอยู่เนี่ยคู่นี้ ผมถอดคันแรกพี่ผมไก่ตาแตกเลยอะคันแรกผมอะ
เออแล้วลืมอ่ะ เออแล้วลืมอ่ะ
แล้วนี่ยังไม่เสร็จนะ
เอาคืนตัวไหนอยู่ตรงไหนวะ
แล้วนี่ยังไม่เสร็จนะมีเบอร์10นี่อีก2ตัวพี่
โอ้ my god
สุดยอดอะผมบอกเลยว่า821ไม่ง่าย
ไอ้ถอดไม่กลัวหรอก ตอนใส่คืนน่ะใส่ของ
ใช่กูคันแรกผมพี่เหงื่อแตกเลยอะแต่ผมอันนี้เบอร์8เบอร์8ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วผมคันแรกนะบางครั้งไอ้ตั้งแต่ยุคนั้นอะ
อืม
ลูกค้าบอกโอเคเข้าใจ ผมก็ปั้มจนได้อะ
ไม่เอาถ่ายตอนถอดอ่ะ
เนี่ย พี่ดูพอถอดเสร็จปุ๊บแล้วไอ้แหวนเนี่ยมันร่วงมาแล้วหลุดออกจากกันอะ
เออ
เชี่ยมันตัวไหนวะ
เออ
<laughs> เนี่ยแล้วถ้าคนไม่เคยพี่
นี่มี ไฟเป็น
พอไข่ปุ๊บหล่นตุ๊บเลย
อืม
เพราะเนี่ยมันกำลังจะหล่นให้ผมแล้วเนี่ย
โหมีบริการมีพัดลมด้วย อันนี้
เนี่ยออกแล้วพี่
ผมจัดทั้งหมดอ่ะพอดีผมจะไป ต่างจังหวัดแล้วทีนี้เจอไฟฉายก็ตึง โหนี่ใช้
อ่ะพี่ลองมายกลูกนี้ดู
เกือบเท่าเลยนะ
นี่คือแบตลิเธียมพี่จะคุณสมบัติมันจะ1เบา แล้วก็ CCA สูงกว่าเยอะ
อืม ขอเทียบหน่อยนะ
เอาเลยพี่
โอ้ย
<laughs>
ยกตัวเอียงอะนะ
เบากว่ากันเยอะอะพี่เยอะๆเลยล่ะ นี่ไงปัญหามา โอเคโอเค <coughs> น็อตตัวนี้พี่เก็บไว้นะครับ ลูกนี้ใช้ไม่ได้มันใช้เบอร์8เก็บไว้เลยพี่
แล้วผมจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ
เพื่อรอบหน้าเผื่อมันต้องจำเป็นต้องมาเปลี่ยนเป็น
เรื่องตัว อ๋อตัวเดิมไอ้ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะแล้ว
ใช่ใช่ มันจะสะดวกกว่า
มันจะมีผลอะไรไหมอันนี้คือใส่ช่องไหนอ่ะ
มันจะเนี่ยใส่ขั้วบวกพี่แต่ว่าทีเนี้ยอันนี้ต้องใช้แบบน็อตของมันซึ่งมันจะให้ผมทำงานยากเฉยๆไม่มีอะไร
คืออันนี้มันมีน็อตอยู่ในตัวแบตใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นอันนี้คือต้อง
มันขายง่าย
ต่อเพิ่ม
ใช่ครับ อย่างเงี้ยผมจะทำงานยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนไขขั้วบวกอ่ะมันจะไขยาก รำคาญเสียงรถหน่อยนะพี่ลูกนอน
ผมไม่เป็นไร อ่า
เป็นรถดูคาตี้รุ่นเดียวที่ดีไซน์ให้แบตอยู่ใต้ท้อง นอกนั้นก็พานิกเล่อยู่ด้านข้าง
อืม
ตัวเก่านะพี่แต่ถ้า V4 อยู่บนหัวถัง
อืม
795 796 อยู่ใต้ถัง ไอ้นี่ช่างทรมานสุด แล้วน็อตมาไหนอีกแล้วแหวนอีก3ตัวนะพี่ ตรงเนี้ยมีถ้าไม่สังเกตก็พอเด้งหลุดปุ๊บอ้าว อยู่ไหนเนี่ย และนี่ความยากมาแล้วอยู่ตรงนี้แหละ มันนี่ไอ้ตัวอ้าวอันไหนฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้น <laughs> แล้วมันก็จะหลุดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาอยู่ไหนวะ อย่าหล่นสิ
นี่คือใส่เหลือใส่คืนแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ยใส่คืนแล้วครับ
อ๋อโอ้โหมันโอ้โห
ก็นี่แหละ
ดิ้นดิ้นไปดิ้นมานะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืม ยากตรงใส่คืนน่าจะยาก
ตอนรื้อเราเขาเรียกอะไรนะตามแรงโน้มถ่วงโลกพี่
ปกติช่างนี่ ทำอะไรเป็นหลักเปลี่ยน
แบตล้วนพี่
อ๋อแบตอย่างเดียวเลยแต่
ใช่ครับ
อ๋อแต่มีทุกรุ่น
ใช่ครับ
รถเน้นรถอะไรครับ
ทุกอย่างพี่แต่ว่าเอาจริงๆคือผมมาบิ๊กไบค์
ออกมาสายบิ๊กไบค์
เอางี้พี่ ผมกล้าพูดนะ ผมเป็นร้าน แบตบิ๊กไบค์ แรกๆยุคแรกๆเลยพี่
เออ
ตั้งแต่ ER6N อะ
เออ
ตัวแรกอะ
อ๋อ
ผมทำมาตั้งแต่ยังไม่มีใครอ่าน Data Sheet แบตเป็นอะ
อืม
ผมมานั่งอ่าน Data Sheet เพราะตอนนั้นอะถามว่า ข้อมูลอะในไทยไม่มีเลย
อืม
แล้วก็ใส่แบตมั่วกันเยอะมาก
อืม
ผมมานั่งอ่าน Data Sheet ผมลงทุนซื้อเครื่องวัด CCA ตอนนั้นซื้อมา 40,000อะ
อืม โอ้โห
เพื่อทะเลาะกับช่างศูนย์ ช่างศูนย์บอกเอ้ยแล้ว ER ตัวนั้นแม่งแปลก มัดไฟชอบพังถ้าพี่เคยรู้ข่าว
มัดไฟคือ
Alternator ครับตัวที่ไว้ชาร์จไฟเข้ารถ
อืม
แล้วช่างมันชอบเถียงว่าแบตอะ แบตเสีย ทั้งที่ไม่ใช่ นี่ผมไม่ได้จะอะไรนะแต่ถ้าพี่คิดดูสภาพถ้าพี่เปลี่ยนเอง
อืม อืม
กลับถึงให้คนเป็นช่างมาเปลี่ยนก็จะ
อืม
อะไรวะ
อืมมันไม่มีสแตนศูนย์นี่เหนื่อยนะ
เหนื่อยพี่ถึงขึ้นสแตนคู่ก็เหนื่อย
เออเพราะมันหลายหลายชิ้น เหมือนไม่ดีไซน์ไว้อยู่สักคน
คือถ้ามองในแง่ของผู้ผลิต แบตมันไม่ได้เปลี่ยนบ่อยพี่
อืม
แล้วมันเป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่รู้จะเอาเก็บไว้ไหนพี่
แต่ทำไมแล้วรุ่นอื่นๆก็มันวางไว้อยู่ตรงเบาะตรงอานอ่ะ
ลูก ดีไซน์ไงพี่
เหรอก็เห็นว่าเอ๊ะทำไม
ดูคาตี้อ่ะถ้าพี่สังเกตดีๆทุกรุ่นนะ มันเป็นรถที่ไม่มีโครง
อ๋อเหรอ
พี่สังเกตจุดยึดรถพี่ดีๆ ถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นมันพอเรารื้อออกเสร็จปุ๊บมันจะเหลือโครงใช่ไหม
อืม อ่านี่คือ
แต่อันนี้ไม่ใช่นี่คือทุกอย่างอยู่กับเครื่อง
อ๋อยึดคือที่เครื่อง
เครื่องคือจุดศูนย์กลางพี่
อ๋อ
ถ้าพี่จะรื้อเครื่องลง
อ่า
ถ้าพี่จะรื้อเครื่องลง
เอาทุกอย่างออกมาเลย
ก็คือรถไม่เหลือ
อืม
นี่คือดูคาตี้พี่
เออ เพิ่งสังเกต
คนจะไม่ค่อยสังเกตหรอกว่าเอ้ยมัน
แล้วอย่างไอ้พวกสายจัมอะไรอย่างนี้มันก็ยิ่งยากเวลาต่อ
รอบนี้จำยากเลยพี่ผมบอกเลย
รุ่นนี้จำยากใช่ไหม
ใช่แล้วรอบนี้ที่พี่กำลังเปลี่ยนใส่อยู่เนี่ยยากด้วย
เออไม่ใช่จำไอ้พวกต่อสายไอ้อะไร
ต่อใส่พ่วงนู่นพ่วงนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชาร์จ เออก็ยากอยู่ดี
ยาก ยาก
มันก็มุดข้างมุดใต้อยู่ข้างใต้หมดเลย
พี่เคยเห็น821ติดไฟเยอะๆไหม
ไม่
เต็มที่ติดคู่เดียว
เออ
ไม่มีที่จะใช้
เพราะมันติดแล้วเดี๋ยวมันลำบากชีวิตใช่ไหม เออรถมันไม่ได้ดีไซน์
เนี่ยงานยากอีกงานมาแล้วผม จากเสียเวลาไปนานนะครับพอดี skyrich อะ น็อตแบตที่เขาให้มามันจะเป็นเบอร์8แต่ว่าน็อตเดิมที่มันเป็นหลักของ821มันจะเป็นเบอร์10เพราะฉะนั้น ตอนใส่มันจะค่อนข้างยากแล้วถ้าเราเรียงตัวเมีย ใต้แบตไม่ดี นะครับ มันก็ยากนี่ครับเลยต้องกด pause มาเมื่อกี้อันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ แบตเบาไปกว่าเดิมต้อง3กิโล
อืม
นี่ครับ เรียบร้อย พอก่อนท่อร้อนทำงานยาก